กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเป็นอะไรก่อนพูดปกติก็ได้แหม
ได้เหรอ เออ แล้วใครสวยสุดล่ะ
ก็ตามบทอ่ะก็แม่ป้า
เดี๋ยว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 ตามหมดแล้วต้องเป็นฉันสิ
สภาพดูก่อนว่าใช้อะไร
แล้วยังไงอ้อโหแค่ไม่ได้ทาลิปแค่นี้ไม่สวย ฉันอ้วนแค่นี้ไม่สวย นี่มันสโนไวท์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ
What แป๊บ ก่อนจะพูดอะไรขอวางก่อนค่ะ
โอ้โห เลิกบูลลี่ได้แหละค่ะ
เจ้าชาย ทรงคัง